ฉันจะบอกว่าเมื่อเธออ่านประวัติของ
อืม
คุณ
คุณ
อือฮึ
ชัย
ชัยเนี่ยเธอก็จะอ๋อทุกอย่าง
อ๋อ
อืมคือ
อ๋อ
โอเคเข้าใจละ
คือเห็นเห็นเห็นประวัติก็เก็ตแหละเดี๋ยว
อ่า
ใช่
คุณผู้ชมลองลองฟังนะคุณปาล์มครับ
คุณชัยคือใคร
เชิญ
คุณผู้ชมเรามารู้จักคุณชัยกันดีกว่า
ครับ
ชัยวัชรงค์โหต้องเสียงนี้ด้วยนะ
อืม
เออเชิญ
ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรชื่อของชัยวัชรงค์ปรากฏผ่านสื่อในบทบาทนักวิชาการที่ออกมาตอบโต้นายแพทย์วรงค์เดชวิกรม
<laughs> อ
สสืพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนั้นเกี่ยวกับประเด็นนโยบายเจ้าน้ำข้าว
ม
โอ้โหตกใจ
นะครับผม
ตกใจ
<laughs>
อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
ส่วนยุครัฐบาลทักษิณชินวัตร
ครับ
ชัยมีบทบาทในการวิจารณ์รัฐบาลทักษิณ
อืม
ในการปิดสนามไก่ชนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนกในเวลานั้น
อืม
ก่อนจะมีบทบาทในฐานะนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาไก่พื้นเมืองไทยในเวลาต่อมา
ประวัติของคุณชัยวัชรงค์
โหนี่เขาก็อยู่มานานนะตั้งแต่ยุคสมัยของคุณทักษิณด้วยนะ
ทักษิณเลยแล้วก็มา
จริงๆแล้วเนี่ยเออนะครับแต่ตอนนั้นก็วิจารณ์รัฐบาลทักษิณใน
เป็นหัวหอกของจำนำ
ใช่
การปิดสนามไก่ชน
คือไก่ชนเนี่ยติดทะเลนะ
ฮะทำไมฮะ
ถ้าไก่ถ้าไก่โคราชก็ติดภูเขา
<laughs> เยี่ยมมากเพื่อน
นี่คือมุกชั้นครู
เออครับผม
ไก่ชนติดทะเลไก่โคราชติดภูเขานี่
ถ้าไก่ชนทำไมไม่เบรกวะ
อืม
เฮ้ยมันคนละชนกันโถ่เอ้ย
เออ
ไก่ชนไม่เรียกประกันล่ะเฮ้ยเอาไปกันใหญ่แล้วโถ่เอ้ย
โอ้โห